ปีปีหน้าให้บอสตั้งอีกวงหนึ่ง
สวัสดีครับพี่น้องนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพบกับนนท์ชานนท์ระเบิด
ลำเพลินขาดเขินโชว์
Official ครับนะครับเป็นบรรยากาศนะครับที่
เอา สิหานางเอกกูซ้ำมึงเนี่ยละมั้ง
อ่ากำลังอีซ้อมลำพี่น้องนะครับผม
หายากอยู่เด้อ
แต่ว่า
บัดนี้คารับยาปลาไพ่มานี่พอเชียวเล่นก็จะตอนหอยสังอยู่ในหอย
อ่าทีมงานเขาก็ กำลังเหงากันพี่น้องกำลังม่วนกัน
คนละเรื่องคนละเรื่องเนี่ย
ฮะ
อะไร
ขันข้องก็ออกจากหอยอะล่ะ
เออเดี๋ยว
ออกจากหอยมาไป
ออก ออกจากหอยมาพอนั่งเงีย
จากต่อมาไปวันนี้
เอามาก่อนนะเบิ้งผีลูกกูนั่งอยู่ว่าหันก็ได้
ของมือที่สาม
โอ้ยก็นั่งอยู่ตรงนั้น
เอาสูห่อนที่บอกพัดลมมาเปิด ทางของมันหนีมันหอน
เดี๋ยวเราขอไปบอลลงมา
เออเปล่ามาหำ
เอาเอาเอาอย่าโดดขาตัวตายในประเทศเอา
เอามึงออกไปยัง
น้องสาว
งูสิงสิขาบครอบ
อันนี้บรรยากาศนะครับเป็นห้อง
เราทดสอบสามสี่ห้า
ห้องโถงทั้งอ่า อาจารย์นักดนตรีนะครับผม
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
พี่น้องเอ๋ยเจ๊อย่างออกบทมดลูกมึงออก
ตั้งไปพอดียัด
เราไปสังเกตไปสังเกตของเพื่อนเนาะ
ว่าไอ้เกณฑ์อะไรมันเห็นเนาะ
ตั้งไปพอดีมั้งกัน
ยามาจะจะมาใครมาตกแบกออกเลยเอาขอกราบเรียนเชิญคณะศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงออกมาซ้อมลำหักเข่ามาออกอย่างหรือสูงมามาเร็วออกมาพี่มาซ้อมพี่
บ่ฮ้อนเหรอ
เห็นบอลำเพิ่นโซ่เขาวัตนาซ้อมยับไหนเป๊ะๆ
มานี่
ศิลปินเขาว่าสั่นทำเวลาเป๊ะๆ
เอามันบ่ฮ้อนดอกลูกไปทางนี้บ่ฮ้อนดอกมันอากาศโล่งแจ้งสบายดี
เชิญ ตรงนี้ครับแม่ครับ มันมาเอาเดินเอาเดินนี่ครับผม
พลังครับมีพลังมีเบี้ยวครับปลอดภัยครับ
เอ่อเซินข้างนอกครับผม พี่น้องเมืองครับ
เรื่องสุดบ่เคยแพ้ทางเขาดอกกูเอิญ
ซ้อมเกี่ยวเขาเพราะว่า
มามาพักกันจะออกจากห้องเนี่ย
เอาไปมันเป็นอะไรเนี่ย
ศิลปินเขาผู้ใดไปผู้ใดขาดด้วย
พี่ยังว่าได้
เมื่อกี้เขาครบสูตรว่า
เอาขาดจะอิน
ให้กินไง
กับพ่อมอ
ตอนนี้นำทีมโดยพ่อยุทธนะครับวันนี้นะครับ
กับเอ็ดดี้นู่นน่ะกับมาครบเลยโอ้
ไอ้ดีโทรโทรหาว่า
ออมแอม ออมแอมครับ
น้ำท่วมหน้าผมไปว่าได้เลย
สามบาท
ออมแอมครับ
คือ
ไปเอฟซีทายยังเจ้า
เอาแล้ววันที่วันที่สี่ก็จะบินไปญี่ปุ่น
ทายยังเจ้ามา
ตอนนี้เขาต้องเขียวต้องเล่นกันเองเลยดิ
เจ้าทายยังเนี่ยทายยังไอ้ยกกล้องขึ้นสูงจะเห็นหน้าไปว่ามันมันก็มาถือว่าเข้าไปแล้วเนาะก็เห็นแล้วเนาะ
ไทยเอาแต่ ไทยแต่เป่าหูดิ
เออ
คนติดตามหลายไปแล้วนี่
หมื่นเก้า
โอ
อ่าเร็วครับ
้
เก้าหกร้อยครับ
หมื่นเก้าเลย
หมื่นเก่าเป็นหยังเปิดขอยไปเบิ่งเห็นตัวหัวเขากับกูมึงก็ยืนกล้องอยู่เดียวที
ติดตาม
เนี่ยเห็นแต่หน้าเขาบ่เป็นมึงติทายได้ใส่เก่านี่
ไอ้เห็นไอ้เห็นน้องเบี้ยบ่น่ะเห็นน้องเบี้ยบ่น่ะ
หาย่างไปย่างไปย่างน้ำกลนเขาหาหายลงคอไปจังไหน เสียงเหมือนที่มันสิบ่เข้ากล้อง
เป็นมาที่ดี
จะยิ้มแห้งหลาย
ไม่อยาก
คือได้ยินข่าวว่าจีบสาวเหมือนมีลำเพื่อนโซ่
มา
เออได้ยินข่าวอยู่เด้
เออ กูเห็นในคลิปอยู่
คือว่าทุ่มเขาคักแท้
เออ
เออนั่งอยู่เสีย
ผู้ใดผู้นั้นดีผู้อันบอกว่าก่อนดี
แม่นบ่
อ่าว่าครับ
บอกว่าอีกอีบึงของมันนั่น
ว่าว่าว่า คนละคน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 
มา งอมารายงานตัวนี่คือเห็นออกใน
เออ
สะเทียนเลยปะ
เฟซในไลน์พุ่นน่ะ
แทบช็อกเลย
สะเทียนแทบช็อกเออ
บางออนนี่มันมันบ่มักดอกที่ใส่กับมันเห็นคอนเทนต์ซื่อ
สามพึ่งอะ เออ
บางออนนี่มันมักเสาผู้ที
อุ้ย
ชอบนี่เนี่ย เนาะเอ๊ะหลายเปิดประเด็นแล้วรอบเปิดประเด็นแล้วเนาะ
ซ้อมตอนนี้แหละมันอยู่ในนั้นมันซ้อมไม่ได้แล้ว
นี่ครับบรรยากาศการสอบ
บรรยากาศการซ้อม
ลำ อันหนึ่งบรรยากาศอยู่ห้องนั่งดนตรีครับเพราะว่าห้องนั้นเพิ่นให้รับเพิ่น
เฮ็ดดีเนาะซื้อรถตู้หรอว่า
อันนี้คือบรรยากาศการเสยคางนะฮะ
ไว้ในการที่จะ
ถ้าเป็นต้องเสยคางกันครับ
เหลืออย่างเดียวครับ
แล้วก็แก้ไข
เหลืออย่างเดียวครับ
นี่นะครับ
อันเนี้ยคันคันว่ายืด
เพื่อที่จะ
มึงก็ยืดแขนออกไกล
นะครับ นำผลงานของลำเพลินโชว์สู่
ได้แล้ว
ๆเออยืดออกแล้วก็แงกล้องคืน
สายตาของพี่น้องแฟนเพลงอยู่กทมครับเปิดตัว
กูว่าบ่หอดห่างเขาดอกแม่ที่ถีได้มือ
จากวิธีหาที่หา เออ
ยังก็สร้างไอโฟนเลยใส่ไอโฟนมาได้น่ะ
คัน คันคันอ่าคันคันคันแม่กูได้คันแม่เจมึงตายกูจะบ่ปวดแอวตีข้าว
สัมภาษณ์เอาสัมภาษณ์เอาสัมภาษณ์ได้เบอร์เอา
โอ้เป็นดาราซอง
ต้องนะครับ
คันเป็นดาคันเป็นดาราซองนี่เนาะ
เพิ่นเปิดพัดลม
ที่ค่าค่าปวดค่าโตกับชีค่าปวดแอวอีก
ครับ
เออ
เด้อ
ครับ
ยังไงยังไง
เอาสัมผัส
มอแล้วมอแล้วเอาไว้ผมทำไมอย่างครับใจเว้ย
เออสัมผัสเลย
ฮะ
เออ
เอาไว้อย่างครับใจเว้ย
มาสอมล้ำจ้า
ตอบรับ
เออ
พอเริ่มฉากนี้แล้วก็
อันนี้ อันนี้ช่องอย่าง
เริ่มโดนเลยเริ่มลงเขี้ยวครับ
ฮะ
ยาวไปตามเปิดลำเพิ่น Official
ยาวไปตะเบิงลำเพลิน Official
ครับผม
เออ คนติดตามหลายคนไหนเลยจ้า
หนึ่งหมื่น
มานั่งไว้มานั่งไว้ฟังมัน
เออเกือบเกือบเกือบ
มาถามมาสัมภาษณ์น้องสามอย่าง
พี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามช่องมาเราเพื่อขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับพี่น้องครับที่พาพี่น้องชมบรรยากาศครับก่อนซ้อมรำนะครับผมนะฮะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับนนท์ชนนท์นะครับลำเพลิน Official ขอบคุณพี่น้องหลายๆกันแล้วกันเด้อนะครับผมสวัสดีครับ
ขอไข่แก้วเป็นแนวร่วมจำรวมร่วมเยี่ยมยัง พี่น้องเอ๋ย.